ข่าวด่วนที่เรียกได้ว่าน่าจะถูกใจสาวกสไปเดอร์แมนเป็นอย่างมาก เมื่อล่าสุดมีการประกาศยืนยันมาแล้วว่าสไปเดอร์แมนจะกลับมาสู่อ้อมอกจักรวาล MCU อีกหนึ่งรอบ และหนนี้แน่นอนแหละครับว่าเป็นการดีลกันลงตัวระหว่างดิสนีย์กับโซนี่ซึ่งแน่นอนจะทำให้พวกเราจะได้เห็นสไปเดอร์แมนที่ทำการแสดงโดยเจ้าหนูทอมฮอลแลนด์อีกหนึ่งครั้ง และนี่จะเป็นสไปเดอร์แมนภาคที่ สาม แล้วที่อยู่ในอ้อมอกของจักรวาล MCU ต้องเท้าความหลังเล่าความเดิมก่อนละกันก่อนหน้านี้สไปเดอร์แมนอยู่ในอ้อมอกของโซนี่หลังจากที่ marvel ได้ขายลิขสิทธิ์ให้กับโซนี่ไป แต่อยู่มาวันหนึ่งนะครับทางดิสนีย์นะครับได้ไปดีลกับสไปเดอร์แมนนะครับให้เข้ามาอยู่จักรวาล MCU โดยการที่เขาเนี่ยจะสร้างหนังนะครับแล้วก็ให้รายได้เนี่ยให้กับโซนี่ไปนะครับแล้วก็มีการแบ่งส่วนแบ่งนิดๆหน่อยๆนะครับให้กับดิสนีย์ซึ่งพอมาถึง สอง ภาคนะครับสไปเดอร์แมนสามารถสร้างรายได้เรียกได้ว่าเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับทางโซนี่จึงอยากจะนำไปดูแลเองนะครับบวกกับว่าที่ดิสนีย์ดันไปเสนอข้อเสนอใหม่โดยการขอแบ่ง ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแหละครับว่าโซนี่นะครับเขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วแหละเพราะว่าทำไมจะต้องแบ่งด้วยล่ะ จึงทำให้นะครับเกิดการเป็นดีลล่มกันมาก่อนหน้านี้นะครับจนระยะเวลาผ่านไป หนึ่ง เดือนนะครับจึงถึงเวลาที่ทั้งสองคนนะครับสามารถดีลกันได้อย่างลงตัว แต่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าเป็นการดีลในรูปแบบไหนนะครับโดยมีแค่การบอกแหละครับว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยจะนำกลับมานะครับในจักรวาล MCU อีกหนึ่งครั้ง และนี่นะครับจะเป็นการแสดงโดยภาค สาม เลย ซึ่งจะเป็นการดูแลนะครับโดยโปรดิวเซอร์สุดดังอย่างเควินไฟกี้นะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นบิดานะครับของ MCU ไปแล้วนะในตอนนี้นะครับและยังมีกำหนดฉายนะครับที่ออกมาแล้วก็คือวันที่ สิบหก กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับหรือนะครับอีก สอง ปีข้างหน้านี้เองนะครับซึ่งมันก็หมายความว่านะครับก็เป็นระยะเวลานะครับที่เขาเนี่ยจะต้องจัดทำภาพยนตร์นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยก็เป็นไปได้นะครับและสำหรับสไปเดอร์แมนหลายคนก็คงจะสงสัยอีกใช่ไหมครับว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยตัวละครอย่างสไปเดอร์แมนหรือเจ้าหนูทอมฮอลแลนด์เนี่ยจะสามารถเนี่ยไปโลดแล่นในเรื่องอื่นๆในจักรวาล MCU ได้หรือไม่ก็มีการ confirm มาแล้วนะครับว่าสไปเดอร์แมนสามารถไปเล่นหนังเรื่องอื่นในจักรวาล MCU ได้ตามสบายเลยนะครับซึ่งมันจะหมายความว่าไม่ว่าจะหนังเรื่องไหนก็แล้วแต่นะครับของ MCU ใน phase สี่เนี่ยถ้าเขาจะเอาสไปเดอร์แมนเข้าไปก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนั่นแหละครับก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับคอหนังเลยก็ว่าได้นั่นแหละครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการแบ่งออกเป็น สอง ฝ่ายนะครับโดยฝ่ายแรกเนี่ยให้การสนับสนุนฝั่งดิสนีย์นะครับโดยก็ให้เหตุผลไปแหละครับว่าดิสนีย์เนี่ยก็เหนื่อยเหมือนกันนะแต่ทำไมแบ่งส่วนแบ่งมันน้อยซะเหลือเกิน ส่วนทางด้านอีกฝั่งหนึ่งก็ทำการสนับสนุนฝั่งโซนี่นะครับเพราะคิดว่าโซนี่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ตอนซื้อดิสนีย์มาเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าขอลดราคาหรือว่าขอต่อครึ่งหนึ่งก็ซื้อมาเต็มๆในเมื่อเขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เขาจะทำอะไรกับตัวละครตัวนี้ก็เป็นไปได้นะครับแต่เป็นนั้นว่าในเมื่อตอนนี้นะครับเจ้าของลิขสิทธิ์สามารถดีลนะครับกับทางดิสนีย์ได้แล้ว ข้อพิพาทต่างๆนะครับที่แฟนๆเลยเนี่ยก็ toxic กันมาเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องนะครับที่จบกันได้แล้วล่ะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับสไปเดอร์แมนสามารถมาโลดแล่นนะครับในจักรวาล MCU ได้อีกหนึ่งรอบนะครับซึ่งในเร็วที่สุดเลยเนี่ยถ้าเป็นหนังนะครับของสไปเดอร์แมนนะครับก็ปี สอง พันยี่สิบเอ็ด อีก สอง ปีนะครับเราก็จะได้รับชมเป็นเรื่องที่ สาม นะครับและอาจจะเป็นเรื่องที่ปิดเฟสของสไปเดอร์แมนก็เป็นไปได้นะครับเพราะปกติแล้วทางด้าน MCU นะครับเขาจะมีหนังนะครับของตัวละครหนึ่งตัวเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ภาคด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะครับว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อนะครับก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นนะครับว่าคิดยังไงนะครับกับการที่สไปเดอร์แมนเนี่ยสามารถกลับมาอยู่ในจักรวาล MCU ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับและใครยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณผมฝากไปด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าจะเป็นหนึ่งกำลังใจดีๆให้กับผู้ทำอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณมากๆเลยครับ